สวัสดีครับมื้อนี้ มาพ้อกับช่องบ่าวยงอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแทรกเตอร์มือสองครับ โดย <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น L50 นะครับ คันนี้ L50 ชั่วโมงอยู่ที่ โอ้ ชั่วโมง9,000นะครับ เอ้ย <laughs> โอ้ ชั่วโมง9,000นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ ห่วย อุปกรณ์จักชิ้นวะ อุปกรณ์3ชิ้นคือกันอยู่บ่วะ นี่คันหนึ่งนะครับ เป็น L36 นะครับ 36 SP ครับ คันนี้ชั่วโมง1,200ผู้ใดหาแทรกเตอร์มือสองนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อตัวนี้ก็อุปกรณ์3ชิ้นคือกัน 36 SP นะครับ กับ50นะครับ L50 เครื่องแห้งๆเลยครับ พร้อมใช้งาน ผู้ใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้น อีกอันหนึ่งลอตเตอรี่ทีม ฝากกดไลค์กดติดตามนำเลยนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอาส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ